สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการวัดการกระจายสัมพัทธ์ตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ การวัดการกระจายสัมพัทธ์นะครับ ในหัวข้อที่เราใช้คือสัมประสิทธิ์ของการแปรผันนะครับ สัมประสิทธิ์ของการแปรผัน coefficient of variation นะครับ coefficient of variation นะครับ สูตรก็คือ ซิกมาหรือส่วนเบนมาตรฐานหารด้วยขนาดของค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือมิวตัวนี้นะครับ ข้อมูลที่เราใช้เป็นข้อมูลเพศไม่แจกแจงความถี่เป็นกลุ่มประชากร ขอใช้สูตรของกลุ่มประชากรครับ เนื้อหาครับระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่ถึงหก การวัดการกระจายสัมพัทธ์ relative variation นะครับ หมายถึงการวัดการกระจายของข้อมูลด้วยค่าวัดทางสถิติที่ไม่มีหน่วยย้ำนะครับ ไม่มีหน่วย ซึ่งเป็นค่าที่ใช้ในการเปรียบเทียบการกระจายระหว่างข้อมูลมากกว่า หนึ่ง ชุด พูดง่ายคือ สอง ชุดขึ้นไปนะครับ ในที่นี้ที่นิยมใช้มากสุดเลยใช้สัมประสิทธิ์ของการแปรผัน มิวที่เราใช้มี สามสี่ ตัวนะครับ แต่ตัวนี้ตัวที่ใช้มากสุดคือสัมประสิทธิ์ของการแปรผันนะครับ coefficient of variation นะครับ กรณีสัมประสิทธิ์ของการแปรผันของประชากร ถ้าใช้กลุ่มประชากรคือกลุ่มที่ใหญ่ๆนะครับ และสูตรทั่วไปเขานิยมใช้สูตรกลุ่มประชากร และในที่นี้ถ้าไม่ไม่ระบุครูขอใช้สูตรกลุ่มประชากรนะครับ เท่ากับซิกมาหรือส่วนเบนมาตรฐานหารด้วยขนาดค่าเฉลี่ยในคณิตอ่านว่ามิวหรือ x นะครับ โดยที่มิวไม่เท่ากับศูนย์ ส่วนสูตรที่สองก็เป็นของตัวอย่าง ตัวอย่างคือกลุ่มย่อยกลุ่มเล็กๆ เล็กกว่าประชากรนั่นเอง ก็เหมือนกันนะสูตรเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ แต่เพียงแต่ว่าใช้สัญลักษณ์ต่างกัน S นี่คือส่วนเบนมาตรฐานนะครับ หารด้วยค่าเฉลี่ยเล็กใน x bar นะครับ แต่สูตร x bar กับ mu จะเหมือนกันนะครับ นะเพียงแต่ว่าครูขอใช้ตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปครับ ส่วนเบนมาตรฐานของประชากรตัวซิกมาเนี่ยอันนาซิกมานะเท่ากับมันมีอยู่สองสูตรด้วยกันครับ สูตรหนึ่งและสูตรสองก็ได้นะครับ ถ้าสูตรแรกคือ square root summation วงเล็บ xi ลบ mu ทั้งหมดยกสองส่วน n n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ หรือใช้สูตรที่สอง square root summation x กำลังสองส่วน n แค่นี้นะครับ ส่วน n แล้วก็ลบด้วย mu กำลังสองให้สังเกตนะครับจะแตกต่างกัน ใช้สูตรหนึ่งหรือสูตรสองก็ได้ ส่วน mu หรือค่าเฉลี่ยเล็กเท่ากับ summation x ส่วน n n คือจำนวนประชากร ข้อมูลทั้งหมดคือจำนวนประชากรนั่นเองครับ คือกลุ่มใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าในใช้กลุ่มตัวอย่างนะครับเขาจะเขียนว่า s ครับ ส่วนมาตรฐานใช้ตัว s นะ s ตัวเล็กนะครับ เท่ากับ square root summation คล้ายๆกันนะ x ลบจาก mu ก็เป็นเป็น x bar แต่หารยกกำลังสองแต่หารด้วย n ลบหนึ่งย้ำนะนี้ได้ n ลบหนึ่งนะครับ ถ้าเขาไม่ระบุว่าไม่ระบุมาเราใช้สูตรกลุ่มประชากรไปเลยนะครับ ส่วน x bar นะครับ summation x ส่วน n มันจะเหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ข้อสังเกตครับ สัมประสิทธิ์ของการแปรผันนิยมใช้มากสุดและมักเขียนในรูปของร้อยละบางทีเขียนในรูปร้อยละนักเรียนนั่นเนี่ยก็ เอาซิกมาหารด้วยมิวค่าเฉลี่ยเลขคณิตคูณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหลักการคิดง่ายๆนะครับ ข้อสอง การวัดการกระจายสัมพัทธ์ของข้อมูล ว่าชนิดข้อมูลใดดีกว่ากันนะครับข้อมูลมากกว่าหนึ่งชุดนะครับใครดีกว่ากัน การกระจายสัมพัทธ์ชุดใดน้อยกว่าจะดีกว่า นะครับการกระจายสัมพัทธ์ชุดใดน้อยกว่าตัวเลขที่น้อยกว่าจะดีกว่าการกระจายสัมพัทธ์ชุดที่มีค่ามากกว่า นะครับจำไว้ดีนะ กระจายน้อยนะครับ การกระจายสัมพัทธ์เลขที่น้อยจะดีกว่าการกระจายสัมพัทธ์ชุดที่มีค่ามากกว่า ข้อสามค่าที่ใช้ในการวัดการกระจายสัมพัทธ์จะไม่มีหน่วยย้ำนะไม่มีหน่วย ข้อหนึ่งครับจากตารางที่กำหนดให้จงเปรียบเทียบการกระจายของคะแนนสอบวิชาภาษาไทยและภาษาจีน ของนักเรียนม หกทับสิบเก้า ซึ่งมีคะแนนเต็มร้อยดังนี้ ข้อให้มานะครับ มีสองภาษานะครับภาษาไทยภาษาจีนค่าเฉลี่ยภาษาไทยคือ เจ็ดสิบสามจุดสอง ส่วนมีมาตรฐาน สี่จุดแปด ภาษาจีนค่าเฉลี่ย ห้าสิบสองจุดสี่ ส่วนมีมาตรฐาน สามจุดหก ให้เขาเปรียบเทียบว่าอันไหนจะกระจายดีนะครับอันไหนกระจายเป็นยังไงครับ อ่าตัวนี้ให้ทั้งค่าเฉลี่ยและส่วนเป็นมาตรฐานมา เราใช้สูตรของการวัดการกระจาย สัมพัทธ์นะครับในตัวสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับสูตรคืออะไรครับนี่ครับสูตร นี่ครับ เอาสูตรมาใช้สัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับก็คือ ส่วนเป็นมาตรฐานหรือซิกมาส่วนค่าเฉลี่ยในคณิตอันโจทย์ให้มาแล้วก็เริ่มเลยครับ step แรกครับ หาสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ ภาษาไทยนะครับภาษาไทยขึ้นต้นด้วยครับ ค่า ค่าส่วนมาตรฐาน สี่จุดแปดแทนครับ สี่จุดแปด ค่าเฉลี่ยนี่ เจ็ดสิบสามจุดสอง อยู่ในค่าสมบูรณ์ก็ถอดมาได้ค่าบวกตรงนี้นะ ก็พูดง่าย สี่จุดแปด ตั้งหารได้ เจ็ดสิบสามจุดสอง ผลลัพธ์ได้ ศูนย์จุดศูนย์หกหก เก็บไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเปรียบเทียบภาษาจีน ต่อไปครับสัมประสิทธิ์การแปรผันภาษาจีน ส่วนเป็นมาตรฐานคือ สามจุดหก ค่าเฉลี่ยให้มา ห้าสิบสองจุดสี่ ในค่าสมบูรณ์ถอดมาก็ได้ค่าบวกพูดง่ายๆคือเอา สามจุดหก ตั้งหารได้ ห้าสิบสองจุดสี่ ผลลัพธ์ได้ ศูนย์จุดศูนย์หกเก้า เราเห็นแล้วไหมครับนะครับ พูดง่ายๆว่า สัมประสิทธิ์การแปรผันภาษาจีนนี้ สูงกว่าตัวนี้ถูกไหมครับอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หกเก้า อันนี้ ศูนย์จุดหกหก นะครับ อ่า step สองครับ เปรียบเทียบการกระจายของคะแนนผลลัพธ์ที่ได้ ศูนย์จุดศูนย์หกเก้า ตรงนี้ครับมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หกหก อ่าต่อไปครับแสดงว่าการกระจายของภาษาจีนมากกว่าภาษาไทยนะครับ สรุปได้ว่า ภาษาจีนมีนักเรียน นักเรียนมีการกระจายห่างจากค่าเฉลี่ย มากกว่าภาษาไทย นะครับคือภาษาจีนอ่ะคนเก่งก็เก่งคนอ่อนก็อ่อนเลยแตกต่างกันมาก ไม่เหมือนภาษาไทยจะเกาะกลุ่มกันมากกว่าเกาะกลุ่มเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยนะครับโอเคไหมครับสังเกตนะฮะ วิชาภาษาไทยนักเรียนมีการกระจายเกาะกลุ่ม ใกล้ค่าเฉลี่ยมากกว่านะครับเพราะมีค่าอะไรครับ น้อยกว่านั่นเองตัวเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์หกหก มันน้อยกว่าแซงมันเกาะกลุ่ม เกาะกลุ่มเกาะกลุ่มค่าเฉลี่ย ถ้าอย่างนี้ดีครับจะเกาะกลุ่มเพราะว่าค่าเฉลี่ยเราสูงถูกครับค่าเฉลี่ยสูงแล้วก็นักเรียนใกล้เคียงกันนะครับนักเรียนเก่งอ่อนใกล้เคียงกันแต่ภาษาจีนนี่ มันกระจายมากกว่าแล้วก็ ค่าเฉลี่ยน้อยกว่าอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ข้อสามคะแนนภาษาไทยของนักเรียนหก เก้าดีกว่า ภาษาจีนเพราะมีค่าเฉลี่ยสูงและมีการกระจายน้อยกว่าคือเกาะกลุ่มนั่นเองนะครับโอเคนะครับเข้าใจความหมายนะครับ ข้อสองครับบริษัทแบ็คแคส จัดกลุ่มคนงานออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละแปดคน จำนวนสินค้าที่คนงานผลิต เป็นดังนี้กลุ่มที่หนึ่งได้สิบสาม หก แปด สอง สิบห้า กลุ่มที่สองผลิตได้แปด สอง เจ็ด เจ็ด แปด จงหาข้อหนึ่ง สัมประสิทธิ์ของการแปรผันทั้งสองกลุ่ม ข้อสองเปรียบเทียบการกระจายของกลุ่มพนักงาน ในการผลิตสินค้า ครับ เอาละเขาให้มากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะครับ ให้หาสัมประสิทธิ์การแปรผันทั้งสองกลุ่ม นะครับ สูตรว่าไงครับ นี่ครับ สัมประสิทธิ์การแปรผันในตอนรู้ครับ ส่วนเป็นมาตรฐานแล้วค่าเฉลี่ย นะครับแล้วก็เริ่มครับ มิวหนึ่งค่าเฉลี่ยก็คือนี่ครับสิบสามบวกหกบวกแปดบวกสองบวกสิบห้าหารด้วยห้าก็มีห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ แปดจุดแปด เก็บไว้ก่อนครับต่อไปหาค่าเฉลี่ยกลุ่มที่สองเอาแปดบวกสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดแล้วหารด้วยห้า ครับ ได้หกจุดสี่ ฐานนะครับหกจุดสี่ ต่อไป step สองครับ step สองครับหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานทั้งสองกลุ่มครูใช้สูตรนี้แล้วกันนะสูตรนี้เอาสูตรนี้มาใช้นะ ก็ต้องหาแล้ว x กำลังสองขั้นแรกกูก็เรียงก่อนครับสอง หก แปด สิบสาม สิบห้านะครับ นี่ครับ สอง หก แปด สิบสาม สิบห้าตอนนี้กลุ่มที่หนึ่งครับ ตอนนี้คือให้เป็น x ครับนะ x x ตัวนี้สองกำลังสองได้สี่ หกกำลังสองได้สาม หก แปดกำลังสองได้หกสี่ สิบสามกำลังสองได้หกร้อยหกเก้า สิบห้ากำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าเสร็จแล้วทั้งหมดที่บวกกันเป็น summation x กำลังสองนะครับอันนี้บวกกันนะเป็น summation x กำลังสองตรงนี้นะครับ บวกกัน มันก็คือนะครับ summation x กำลังสอง นะครับ เอาผู้แทนค่าในสูตรครับนี่ครับ ซิกมา หนึ่งเท่ากับ square root สี่ร้อยหกสิบแปดแทนไป หารด้วยห้าข้อมูลมีห้าตัว ลบ มิวคือ แปดจุดแปด ของกลุ่มที่หนึ่งครับ แปดจุดแปดยกกำลังสองนะครับเอาห้าหารสี่ร้อยเก้าสิบแปดจะได้ เก้าสิบเก้าจุดหก แปดจุดแปดคูณสองครั้งได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สี่ เอา เก้าสิบเก้าจุดหก ลบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สี่ ได้ ยี่สิบสองจุดหก นั่นอยู่ในรูป square root ยี่สิบสองจุดหนึ่งหก ถอดค่า root ออกมาได้ประมาณค่า สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ประมาณ สี่จุดหนึ่ง เก็บไว้ก่อนครับ ต่อไปดูกลุ่มที่สองครับแล้วก็เริ่มครับเหมือนกันครับครูเรียนก่อนครับ สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด ยกสอง สอง สองเป็นสี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า แปด แปด หก สี่ แปด แปด หก สี่ แล้วก็นี่บวกกันนะครับมันก็คือ summation x กำลังสองนะครับมันได้สองร้อยสามสิบก็แทนค่าใช้สูตรที่หนึ่งสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะ ก็ได้เหมือนกันครับ square root สองร้อยสามสิบส่วนห้าลบ หกจุดสี่ ตรงนี้ครับยกกำลังสอง ห้าหารสองร้อยสามสิบก็ได้เป็นสี่สิบหก หกจุดสี่คูณสองครั้งได้ สี่สิบจุดเก้าหก ลบออกกันก็จะเหลือ square root ห้าจุดศูนย์สี่ ถอด root ได้เป็นค่าประมาณได้ สองจุดสองสี่ นะครับเราก็เห็นแล้วครับว่านะครับ อันนี้ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง อันนี้ สองจุดสองสี่ ทันนะครับ ต่อไป step ต่อไปครับของการแปรผันจากสูตรตัวนี้นะครับเอามาใช้ได้เลยครับเราก็เริ่มครับ กลุ่มที่หนึ่งเท่ากับ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง หารด้วย แปดจุดแปด ตรงนี้ทันนะครับถ้างงครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ซิกมาคือ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง แทนลงไปค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ แปดจุดแปดเลยนะ แปดจุดแปด แทนลงไปเอา แปดจุดแปด หาร สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ก็จะได้ ค่าประมาณ ศูนย์จุดห้าสามห้า ครัวทศนิยมสามตำแหน่งนะ ศูนย์จุดห้าสามห้า เก็บไว้ก่อน ต่อไป สามสิบ การการแปรผันกลุ่มที่สอง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตสองค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สองจุดสองสี่ ตัวนี้ครับซิกมาเลยนะ สองจุดสองสี่ ตั้งหารด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิต หกจุดสี่ ครับ หกจุดสี่ หาร สองจุดสองสี่ ออกมาเป็นค่าประมาณได้ ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามห้า อันนี้น่าจะหารลงตัวนะ ศูนย์จุดสามห้า อ่ะก็รู้แล้วครับเป็นไงครับสรุปว่า สรุปว่าการกระจายของพนักงานในกลุ่มพนักงานในการผลิตสินค้ากลุ่มที่หนึ่งสูงกว่ากลุ่มที่สองเพราะกลุ่มที่หนึ่งนี่เป็นครับมันกระจายมากกว่าถูกไหมครับ กลุ่มที่หนึ่งกระจายมากกลุ่มที่สอง จริงๆเราดูตัวเลขเราก็ตอบได้ครับแต่นี่เรามาคิดทางสถิติดูเฉยนะครับ ข้อสามครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของราคาสินค้าชนิดหนึ่ง สองและสามเท่ากับแปด สิบ สิบตามลำดับนะครับ ความแปรปรวนของราคาสินค้าชนิดที่หนึ่ง สอง สามเท่ากับสี่ สี่และเก้าตามลำดับ จงพิจารณาข้อความตอบนี้ข้อใดถูกต้อง เอาละครับเราจะเปรียบเทียบได้ต่อเมื่อเราไปหาหาก่อนครับ หา สัมประสิทธิ์ของการแปรผันก่อนครับนะครับเราก็เริ่ม step แรกก่อนหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือตัวซิกมานะครับคราวนี้เราทราบว่า ความแปรปรวนเท่ากับซิกมายกกำลังสองหรือส่วนเบนมาตรฐานยกกำลังสอง คราวนี้ได้โจทย์ให้มาครับ ความแปรปรวนสินค้าชนิดหนึ่งเท่ากับสี่แล้วก็เริ่มครับ นี่ครับชนิดที่หนึ่งยกกำลังสอง เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นความแปรปรวนไอ้ ส่วนเบนมาตรฐาน นะครับ เท่ากับ สองครับเราใช้เฉพาะค่าบวกครับค่าลบไม่ใช้นะครับจำไว้ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต้องเป็นค่าบวกนะครับจำไว้นะต่อไปตัวที่สองครับตัวนี้ครับ สอง ก็เหมือนกันครับ เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวที่สอง เท่ากับสองครับตอบเฉพาะค่าบวกครับ นะครับครับ ความแปรปรวนนะ เก้า ตรงนี้ครับ ได้เก้า เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวที่สามได้สามครับ เอาเฉพาะค่าบวกนะครับนี่ครับได้เลยครับ โอเคครับจากนั้นเราก็มาเขียนตารางให้ดูง่ายครับที่เห็นชัดเจนครับนี่ครับที่ทำมาครับ ชนิดที่หนึ่งค่าเฉลี่ยได้แปด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้สองชนิดที่สองค่าเฉลี่ยได้สิบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้สอง ชนิดที่สามค่าเฉลี่ยได้สิบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้สามนี่ครับที่เราหามา โอเคครับต่อไปครับ step ที่สามครับ สามเปอร์เซ็นต์การแปรผันตามสูตรที่ได้มาแทนค่าตามสูตรครับเราเริ่มตัวแรกครับ ตัวที่หนึ่ง ก็สองหารด้วยค่าสมบูรณ์ของแปดนะครับ ค่าสมบูรณ์แปดก็คือแปดเพราะฉะนั้นสองส่วนแปดคือหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่คือ ศูนย์จุดสองห้า ต่อไปสำหรับการแปรผันตัวที่สองครับ ก็สองส่วนค่าสมบูรณ์ของสิบ นะครับ ตัดกันได้หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้าก็คือ ศูนย์จุดสอง ครับ และตัวสุดท้ายครับ ได้สามส่วนค่าสมบูรณ์ของสิบค่าสมบูรณ์สิบก็คือสิบ สิบหารสามได้ ศูนย์จุดสาม นะครับอ่าแล้วก็รู้แล้วครับ ตัวไหนกระจายมากสุดครับ ตัวนี้ครับตัวที่สามกระจายมากสุด ถูกไหมครับคำตอบคือข้อไหนครับ ข้อสี่ครับดูครับดูที่เร็วขึ้นครับสินค้าชนิดที่หนึ่ง มีการกระจาย มากกว่าตัวที่สองชนิดหนึ่งเห็นไหมครับ ศูนย์จุดสองห้า มากกว่าตัวที่สอง ศูนย์จุดสอง เห็นไหมครับ อันนี้มากกว่าถูกไหมจุดสองห้ามากกว่าจุดสอง แต่น้อยกว่าชนิดที่สามชนิดที่สามศูนย์จุดเลยครับ ศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้นอันนี้มากกว่าถูกไหมครับก็ตอบข้อสี่ สินค้าชนิดหนึ่งมีการกระจายมากกว่าชนิดที่สองแต่น้อยกว่าชนิดที่สามนั่นเองโอเคนะครับตอบข้อสี่นะครับ ข้อที่สี่ครับเงินเดือนคนงานของโรงงานแห่งหนึ่ง มีค่าเฉลี่ยต่อคนเท่ากับ หกพัน บาทต่อเดือน ค่าเฉลี่ยต่อคนครับ หกพัน บาทต่อเดือน สัมประสิทธิ์ของการแปรผันของเงินเดือนเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้เปอร์เซ็นต์มานะ สัมประสิทธิ์ของการแปรผันของเงินเดือนเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเงินเดือนคนงานมีค่าอะไร พูดง่ายๆจงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือหาตัวซิกมาครับ หาสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ สัมประสิทธิ์ของการแปรผันอาจเขียนรูปเปอร์เซ็นต์ได้นั่นคือแล้วก็เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปคูณนะครับคูณสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ แล้วก็เริ่มครับนี่ครับสัมประสิทธิ์การแปรผันคือซิกมาส่วนค่าเฉลี่ยคณิตถูกไหมตัวปกติมีแค่นี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเราต้องทำทำเป็นเปอร์เซ็นต์เราคูณได้ร้อยเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณนะครับเพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยส่วนร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าแปลเป็นเศษส่วนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยส่วนร้อยนั่นเองครับ โอเคตอนนี้ไม่ใช่นะครับ โจทย์ให้มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ แทนค่าอะไรครับ แทนสัมประสิทธิ์การแปรผันด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าเฉลี่ยคณิตได้ หกพัน อ่านะครับแล้วเราแก้สมการครับ นี่ครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับซิกมาส่วน หกพัน ค่าสมบูรณ์ หกพัน ก็คือ หกพัน นั่นเองคูณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ้าวเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หายไปครับ ย้าย หกพัน ไปคูณถูกไหมครับย้าย หนึ่งร้อย ไปหาร หกพัน จากหารเป็นเป็นคูณ ร้อยจากคูณไปเป็นหารนะครับก็จะได้เป็น ซิกมาเท่ากับ หกพัน คูณ สิบสอง สิบสองนี้นะ ส่วนร้อยถูกไหมครับอ่าทอนครับ หนึ่ง สอง นี่ครับ เหลือหกสิบ หกสิบคูณสิบสองได้เจ็ดร้อยยี่สิบครับ นั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตอบเจ็ดร้อยยี่สิบบาทก็สรุปว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเงินเดือนของคนงานเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทเองครับโอเคครับไม่ยากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ